เปิดแถลงข่าวการจัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญเจริญพรหันข้าง พญาครุฑและขุนแผนพลายคู่ ที่ระลึกสร้างกำแพงวัดหนองฆ้อ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2564 ที่วัดหนองฆ้อ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง คุณนิพนธ์เสียงจันทร์ ประธานการจัดสร้าง พร้อมด้วยคุณพิทักษ์ศิริวงศ์ ฝ่ายประสานงานและประชาสัมพันธ์ คุณบรรลุนรื่นรม ฝ่ายกฎหมาย ร้อยตำรวจเอกเจนณรงค์ละครรำ สักขีพยาน และคุณพีรพลขมเล็ก กรรมการวัดหนองฆ้อ ร่วมกันแถลงวัตถุประสงค์การจัดสร้างวัตถุมงคล พร้อมทั้งแจ้งกำหนดการการเปิดจอง โดยมีเนื้อหาดังนี้ วันเสาร์ที่ 3 เมษายน 2564 เวลา 14 นาฬิกา เริ่มติดบัตรคิว เริ่มจองคิวเวลา 18 นาฬิกาจำนวน 3,000 คิว วันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา เริ่มจับฉลาก และมีคิวสำรองอีก 1,000 คิว สำหรับพิธีพุทธาภิเษกกำหนดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคม 2564 ส่วนการรับวัตถุมงคลสามารถรับได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 15 ถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2564
วัตถุประสงค์ รุ่นสร้างกำแพงนะฮะ คุณนิพนธ์ชี้แจง
ครับ
ได้เป็นอย่างไร
ก็ มาถึง เรื่องสำคัญที่สุดในวันนี้ที่เชิญทุกท่านมานะครับ ก็ จะขอประชาสัมพันธ์ ให้ กับ สาธารณะนะครับ ทางวัดหนองฆ้อนะครับ ได้จัดสร้างวัตถุมงคล ที่ระลึก เพื่อหารายได้สร้างกำแพงวัดนะครับ อันนี้นะครับ จะเปิดจองวันที่ 4 เมษายน พุทธาภิเษกวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ และให้รับพระได้วันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไป และจะมี งาน ฉลอง อายุวัฒนมงคลในวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ การจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นที่ระลึก สร้างกำแพงครั้งนี้นะครับ เพื่อหารายได้ในการสร้างกำแพงนะครับ จะมีด้วยกัน 3 พิมพ์นะครับ พิมพ์แรกคือเป็นพิมพ์พญาครุฑนะครับ และ พิมพ์ ที่2นะครับ จะเป็นพิมพ์เหรียญเจริญพรหันข้างนี้นะครับ และอีกหนึ่งพิมพ์คือ พิมพ์ ขุนแผนพายคู่นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด3พิมพ์ที่จะเปิดจอง ในวันที่ 4 เมษายนนะครับเพื่อหารายได้ สร้างกำแพงวัดหนองค้อนะครับและ เป็นที่ระลึกในการจัดงานฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 85 ปี หลวงพ่อทองสุขรัตเมโทนะครับ ที่วัดหนองค้อแห่งนี้นะครับในวันที่ 22 พฤษภาก็ขอเรียนเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนานะครับและ ผู้ที่นิยมสะสม วัตถุมงคลพระเครื่องนะครับร่วมจับจองร่วมบุญกันได้นะครับวันที่ 3 เมษายนนะครับวันที่ 4 เมษายนนะครับวันที่ 3 จะทำการติดคิวติดเบอร์แล้วก็เปิดให้เข้ามารอได้ที่ศาลาตั้งแต่วันที่ 3 นะครับวันที่ 4 เมษายนจะทำการจับคิวเปิดจอง อย่างเป็นทางการนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ